เขาคนนี้ชุบชีวิตคนในประเทศด้วยการปิดเมืองล่าอาชญากร ย้อนกลับไปก่อนปี สองพันสิบเก้า ประเทศ elsalvador ไม่ต่างอะไรจากนรกบนดิน เพราะมีอัตราการฆาตกรรมสูงที่สุดในโลก ทำให้แค่ออกมาตากผ้าหน้าบ้านก็อาจจะตุยได้ แก๊งอาชญากรโหดเหล่านี้ปลิดชีพคนเป็นผักปลาปล้นชิงทรัพย์ เด็กๆถูกบังคับให้เข้าแก๊ง คนธรรมดาต้องขังตัวเองอยู่แต่ในบ้าน สถานการณ์ทุกอย่างเริ่มเข้าขั้นวิกฤต จนกระทั่งเขาคนนี้ปรากฏตัวขึ้นค่ะ นายิบ บุเกเล ชายหนุ่มมาดเท่ที่มาพร้อมกับคำสัญญาสุดบ้า ผมจะปราบพวกอาชญากรให้สิ้นซาก และเปลี่ยนประเทศนี้ให้ปลอดภัย บอกเลยว่าเขาไม่ได้มาเล่นๆนะจ๊ะ ปฏิบัติการปิดเมืองล่าอาชญากรเริ่มขึ้นทันที หลังจากที่บุเกเล่ได้รับตำแหน่งประธานาธิบดี ภายในเวลาแค่ สอง ปี แก๊งอาชญากรโหดกว่า หกหมื่น คน ถูกกวาดล้างจนเกลี้ยง และถูกส่งตัวเข้าไปที่คุก cecot คุกที่ใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกา และนั่นนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่น่าทึ่งค่ะทุกคน เพราะอัตราการฆาตกรรมลดลงถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จน elsalvador กลายเป็นประเทศที่ปลอดภัยที่สุดในทวีปอเมริกาเลยค่ะ